สาขาเกษตรปลอดภัยและได้มาตรฐานครบวงจรนะคะ กิจกรรมส่งเสริมและขยายแบรนด์ เอส ดี เอ Organic นะคะ โดยให้สอดคล้องกับตลาดในและต่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นการสนับสนุนจากงบประมาณจังหวัดปี ปี สองพันห้าร้อย
โรงเรือนใหญ่มากถ้าจะได้มาตรฐานต้องทำต้องทำซึ่งจังหวัดมองว่าถ้าเร่งทำแบบนี้ทุกแห่งมันเป็นไปไม่ได้เลยไม่รู้เอางบที่ไหนมาให้นะครับในการสร้างเนี่ยตอนนี้เราก็ให้ไปจุดแล้วเป็นโรงรวบรวมคัดแยกนะครับก็เลยว่าพอไปเว็บไปถึงเนี่ยเขากำลังขุดอะไรนะขมิ้นกับ อ่าปีหกหนึ่ง ตู้อบพลังงานนะครับ มีตู้มีองค์ยงอยต่างๆนะครับเราก็เป็นเรื่องคุยกันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งทำเองอยู่ของวัดกีฬา ตอนโอตัวอยู่ตรงนี้ยังใช้อยู่ไหม ครับที่ถามว่าทำไมต้องให้ตู้อบนี่อะไรครับเพื่อปลูกเสร็จรองรับเนื่องจากมันเพิ่มขึ้นมันจำเป็นต้องมีกระบวนการในการอบต่างๆที่มากขึ้นก็เลยเอาตัวนี้มารองรับเพราะอยากให้เกิดประโยชน์จริงๆต่อเนื่องอันต่อไปนะครับมันไม่ใช่ว่าให้กันตลอดชีวิตนะครับปีหกสามน่าจะไม่มีแล้วนะครับก็อยากให้พวกเราได้เข้าใจตัวนี้นะครับว่าสุขภาพนี่สำคัญและตลาดต่อไปเป็นตลาดสุขภาพจริงๆนะเราก็พยายามที่จะลดพวกพืชโหลๆที่ทำทีเดียวนะครับพวกสับปะรดพวกต่างๆเนี่ยนะครับลดลงหน่อยเพราะมันไม่ไหวปลอดไหมดีมากเลยนะครับพอหลายแห่งไปถึงเนี่ยโอ้ยเต็มเลยสารอันที่สองเราต้องการชูเรื่องของ นครหัตถศิลป์ ต้องการโปรโมทบ้านหลุกทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวและในเรื่องของสินค้าโอท็อปสินค้าจะได้ฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวติดต่อน้องเองเนาะ
มาเลย
มันใจพอใจกี่คนนะ สองคนก็ได้
แล้วเมื่อกี้นี่ยาวหรือสั้นน่ะ อ๋อเลยครับ
ครับแล้วครับ
มีเพลงดังตุ้งติงเนี่ยกิ๊กโทรมาก่อนเนี่ยกิ๊กโทรมาก่อน แม่จะสงสัยแล้วเนี่ย มันก็กล้ารับเลยอยู่ต่อหน้าผู้ว่าเนี่ย
นะครับก็วันนี้ ทางท่านผู้ว่า และ ทางจังหวัดนะครับก็ได้มาส่งเสริม อาชีพให้กับเกษตรกรกลุ่ม เกษตรปลูกพืชสมุนไพรอำเภอแม่ทะ ซึ่งต่อยอด การปลูกพืชสมุนไพรปีหกหนึ่ง นะครับปีนี้ทาง กลุ่มเกษตรอำเภอแม่ทะก็ได้รับงบเป็นพืชออร์แกนิกพันธุ์ใบเตยกับกระเจี๊ยบและ ได้รับปุ๋ยคอกสนับสนุน ครับปัจจัยที่ได้รับเอาไปวันนี้ ทางกลุ่มเกษตรกร จะได้ไปนำไปปลูก และขยายเพื่อนำไปการผลิต จะได้ มี รายได้ ส่งเสริมการปลูกพืช ในครั้งนี้นะครับ ก็ ซึ่ง งบประมาณที่เราได้รับครั้งนี้นะครับ ขอขอขอบคุณทางอำเภอทางจังหวัดนะครับ เรารวมไปถึงทางรัฐบาลที่ได้เล็งเห็นถึงการปลูกพืชออร์แกนิก นะครับ เพื่อสนับสนุนให้ชุมชน มีรายได้ต่อไปนะครับ ขอขอขอบคุณครับ